ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องขอถามบ้างเก้าเดือนรัฐบาลนายกเศรษฐา ซึ่งทำการสำรวจระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า มิถุนายนที่ผ่านมาโดยสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอนเมื่อถามถึงความพึงพอใจของประชาชนต่อการทำงานของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในรอบ เก้า เดือนพบว่าตัวอย่างร้อยละ สามสิบสี่จุดสามห้า ระบุว่าไม่ค่อยพอใจเพราะการบริหารจัดการในเรื่องต่างๆมีความล่าช้าและยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจากเดิมรองลงมาร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดหกเก้า ระบุว่าไม่พอใจเลยเพราะไม่มีความก้าวหน้าในการทำงานและไม่สามารถทำตามนโยบายที่ได้มีการหาเสียงไว้และร้อยละ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งเก้า ระบุว่าค่อนข้างพอใจเพราะมีความพยายามผลักดันนโยบายต่างๆทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นและเห็นผลงานที่ชัดเจนในการแก้ปัญหาทั้งนี้เมื่อถามถึงความเชื่อมั่นของประชาชนต่อรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินในการแก้ปัญหาของประเทศพบว่าตัวอย่างร้อยละ สามสิบห้าจุดเก้าห้า ระบุว่าไม่เชื่อมั่นเลยเพราะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นผลงานยังไม่ชัดเจนแก้ปัญหาที่ปลายเหตุรองลงมาร้อยละ สามสิบห้าจุดศูนย์สี่ ระบุว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นเพราะการทำงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้แก้ปัญหาไม่ตรงจุดร้อยละ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสี่ ระบุว่าค่อนข้างเชื่อมั่นเพราะมีประสบการณ์ในการทำงาน ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นกับรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินภายในระยะเวลา สอง เดือนพบว่าตัวอย่างร้อยละ สี่สิบสามจุดสี่สี่ ระบุว่านายกเศรษฐายังคงอยู่ในตำแหน่งเหมือนเดิมรองลงมาร้อยละ สิบห้าจุดหกห้า ระบุว่าพรรคร่วมรัฐบาลยังคงเหมือนเดิมและร้อยละ สิบห้าจุดห้าศูนย์ ระบุว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีทั้งนี้ร้อยละ สิบจุดเก้าสอง เห็นว่าจะมีการยุบสภาเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่